วันนี้นะคะเราอยู่กันที่นครปฐมเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าบ้านหลังนี้ใช้หินตกแต่งส่วนไหนของบ้านบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อเพียรนะคะทำอยู่เป็นคนจังหวัดนครปฐมค่ะ แล้วก็อยู่ในพื้นที่นี้แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าไอทีค่ะ
ค่ะ แล้วพี่เพียรรู้จักกับร้านศิลาตากยังไงคะ
เริ่มแรกเราก็หาข้อมูลก่อนนะคะ ก็จะไปเจอตามสื่อโซเชียลด้วยนะคะครั้งแรกเลย
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ถ้าศิลาตากเองอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับที่บ้านพอสมควรเราก็เลยเข้าไปที่หน้าร้าน
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็เข้าไปดูเบื้องต้นก่อนว่ามีหินเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ไปดูลายต่างๆว่าเราจะชอบแบบไหน
อ๋อ ค่ะแล้วติดต่อกับเซลล์ท่านไหนคะ
พี่อ๋อยค่ะ พี่อ๋อยจะเป็นคนแนะนำเรื่องของการซื้อหินในแต่ละแผ่นค่ะ
อืม อืมเป็นเซลล์ที่ดูแล
ใช่ค่ะ
อืมเดี๋ยววันนี้จะให้พี่เพียรพาชมหินที่เราซื้อที่ร้านนะคะว่าใช้ติดตั้งตรงไหนบ้าง
ค่ะ อย่างเช่นนะคะ อันแรกเลยที่ signature ของที่บ้านเลย แล้วก็ตั้งใจมากๆเลยก็คือพวกงาน book match อะค่ะที่จะไปดูเป็นอันดับแรกเลย จะเป็นลาย Palisando ค่ะ หินตัวนี้คือเป็นหินที่ตั้งใจไปดูมากๆเลย แล้วก็ตอนเข้าไปที่ร้านนะคะ ก็ตั้งใจไปดูลายนี้ก่อนเลย แล้วก็ไปเจอพี่อ๋อย พี่อ๋อยเขาก็แนะนำว่ามันจะมี
อืม
slab แบบนี้แบบนี้ซื้อยก slab แล้วก็เอามา match กันแบบนี้แบบนี้คือพี่อ๋อยก็ให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ ในการที่ประกอบเป็นรูปร่าง แล้วก็ออกมาก็ได้เป็นแบบนี้เลย ก็จะมีการคุยกันทางไลน์ด้วยพี่อ๋อยก็เขาก็วางแบบอะไรให้ดู
อ๋อค่ะใช่
ซึ่งเราก็ดูว่า เออเราทำงานกับพี่อ๋อยเรารู้สึกว่ามันจบเร็วอะค่ะ เราได้หินอย่างที่เราต้องการด้วย ไม่แค่นั้นนะคะ หินจริงๆแล้วมันก็จะมี หลายเฉดสีเนาะเราก็บอกว่าเราชอบเฉดสีสว่างนะแบบใสๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลาย
ใช่ใช่
slab มากเลยพี่อ๋อยก็พาเราไปเลือกดู แล้วก็เอออันนี้นะเข้ากันแล้วก็วางแบบให้ดู ก็จบออกมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ รู้สึกพอใจตั้งแต่ครั้งแรกที่งานมันจบเลย
สวยมากเพราะว่าจริงๆพาริซันโดมีหลายบล็อก
ใช่ ใช
คือแบบ
่
ถ้าเกิดว่าไม่เลือกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สวยขนาดนี้นะ
อืมค่ะ ก็ถือว่าคำแนะนำดีมากนะคะ กับคนที่ดูแลเราอะค่ะ มันทำให้เราอะจบงานได้เร็วขึ้นจริงๆค่ะ
อืมไหนมีส่วนไหนที่พี่เพียรใช้อีกบ้างคะ
ส่วนที่ใช้ ที่ต้องการเพิ่มเติมแล้วก็คิดว่าเป็นจุดที่แบบว่า ชอบมากๆอีกโซนหนึ่งก็คือ เคาน์เตอร์ครัว island แล้วก็โต๊ะทานข้าว
อ๋อ
ซึ่งโซนเนี้ย จะเป็นโซนที่เราอาจจะมีการแบบมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีญาติพี่น้องเข้ามา
อืมใช้หิน ใช้หินตัวเดียวกันเป็นพาริซันโดเหมือนกัน
ใช่ ทีนี้พอ พาลิซันโดเนี่ยมันมีตรง ห้องโถงแล้วใช่ไหมคะเราก็มองว่า
ค่ะ
อยากให้มัน match กันนะคะเราก็เลยเลือกพาลิซันโดอีกเพิ่ม
อืม
slab เข้ามา แล้วให้มันดู match กันทั้งบ้านนะคะ ก็พอวางไปแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ใสนะคะมันก็ใสแล้วมันก็เข้ากันทุกคนที่เข้ามาเขาก็ชื่นชมหมดเลยว่าลายเนี้ยสวยแล้วมันก็เข้ากันดูกลืน match กันกับทั้งบ้านเลย
ตรงนี้เป็นส่วนของครัวพี่เพียรใช้หินตัวไหนบ้างคะ
ในส่วนของครัวนะคะเราก็ได้รับคำแนะนำมาจากพี่อ๋อยเหมือนกันว่าถ้าเป็นพวกงานหินควอตซ์พวกนี้ค่ะมันก็จะมีความ สวยโดดเด่นในเรื่องของคุณภาพความเงา วาวเนาะเช็ดทำความสะอาดง่ายแข็งแรงแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เหมาะกับงานในครัวซึ่งก็ตรงกับวัตถุประสงค์ของเราเพราะว่าของเราเนี่ยต้องการเป็นครัวโทนขาวสว่างเรา
แข็งแรงใช่ ใช่ใช่
ได้ลายนี้เข้ามาก็ดูว่าเข้ากันดีแล้วก็ทำความสะอาดง่ายที่สำคัญคือแข็งแรงจริงๆค่ะตามที่เขาแนะนำเลย
อืม อืม
ก็ถือว่าลงตัวนะคะสำหรับห้องครัว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่เราเลือกหินจากศิลาตากเหมือนกันค่ะค่ะส่วนหนึ่งนะคะที่เราเลือกหินควอตซ์ที่เป็นลักษณะของมันวาวตัวนี้นะคะเนื่องจากว่าการทำงานครัวค่ะมันก็จะมีคราบสกปรกเกี่ยวกับเวลาเราทำอาหารใช่ไหมคะเราก็ศึกษามาประมาณหนึ่งว่าควรจะเป็นชนิดที่มันเช็ดทำความสะอาดง่ายซึ่งหินควอตซ์อ่ะก็ตอบโจทย์อีกเพราะว่าหนึ่งนอกจากความสวยมันขาวแต่ว่ามันทำความสะอาดง่ายทำให้เราอ่ะหมดปัญหาเรื่องของการทำความสะอาด นะคะการทำครัวก็ทำให้เราไม่ได้รู้สึกแบบว่าเป็นกังวลมากเท่าไหร่
อืมค่ะ
ค่ะ
พี่เพียรคิดยังไงคะที่ซื้อหินยกสแลบมาเนี่ยค่ะ
ที่ตัดสินใจซื้อยกสแลบเพราะว่าเราก็คำนวณแล้วนะคะว่าการซื้อยกสแลบแผ่นใหญ่กับการสั่งตัดอะค่ะ สั่งตัดจริงๆเราก็ได้เฉพาะที่เราต้องการเนาะแต่ถ้าเราซื้อยกสแลบอะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วอะค่ะมันก็ไม่ได้แบบว่าสูงมากกว่ากันสักเท่าไหร่แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราสามารถเอาเศษที่มันเหลือจากงานหลักของเราอะค่ะไปแมทกับส่วนอื่นในบ้านได้อีกอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้ค่ะ
ใช่ อืม
มันก็จะเหลือจาก ส่วนที่เป็นงานหลักใช่ไหมคะเรายังสามารถเอามาทำตรงนี้ได้อีกซึ่งจริงๆไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะบางคนมองว่าซื้อยกสลับ4แผ่นอะโอ้ยแพงมากเลยแต่พอเรามีงานเศษที่เอามาทำในมุมอื่นๆที่ทำให้บ้านเราสวยขึ้นได้อีกอะค่ะอย่างเช่นมุมนี้ยังไม่หมดนะคะก็ยังมีมุมที่เป็นหัวเตียงนอนของห้องลูกๆซึ่งมันทำให้บ้านอะมันดูมีคุณค่ามากขึ้นแล้วเราก็ได้ความสวยความแมทในห้องต่างๆที่มันดูแล้วสบายตาคล้ายๆกันอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถือว่าซื้อยกสแลบคุ้มกว่า
อืม อืม
พอมาเทียบกับปริมาณงานที่เราได้ทั้งบ้านนะคะ
คุ้มค่าเลย <laughs> คุ้มค่า
คุ้มมากเลยคุ้มกว่าการตัดแน่นอนนะคะอันนี้คือรับประกันได้ค่ะว่าซื้อยกสแลบดีจริง
อืม คือพี่เพียรแนะนำเลย
ใช่ แนะนำเลยค่ะว่าไม่ต้องเสียดายนะคะว่าสแลบแผ่นหนึ่งราคาเท่านี้เท่านี้เราต้องดูว่าถ้าเรามีส่วนที่เราอยากได้อื่นๆควรซื้อยกสแลบค่ะคุ้มค่ามากๆค่ะแล้วก็ส่วนที่เป็นพวกงานโต๊ะกลางโซฟาต่างๆอะค่ะ
อืม
จากที่เราอะ ไปดูหินกับทางศิลาตากมาหลายๆ แผ่น slab หลายๆลายนะคะ เราก็มองว่ามันก็ยังมีที่น่าสนใจอีกที่เราจะเอามาทำในส่วนที่เป็นโต๊ะกลางโซฟาได้อีกค่ะ หลายจุดเลยอย่างเช่นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลายของ white walnut อะค่ะ ซึ่งเราก็คิดว่ามันก็เหมาะกับตรงโต๊ะกลางโซฟาสำหรับห้องนี้ mood and tone มันได้อะค่ะ
เข้ากับสีพื้นไปทางเดียวกัน
ก็ได้มาใช่เข้ากับสีพื้นด้วย เราก็เลยไปซื้อมาเพิ่มอะค่ะ อันนี้ก็เกิดจากความประทับใจของผู้ที่ดูแลเราด้วยค่ะที่ให้การแนะนำเป็นอย่างดีเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องเพิ่มละเพื่อเอามาทำส่วนอื่นต่อค่ะ อย่างเช่นตรงนี้ค่ะโต๊ะคอนโซลนะคะก็จะเป็น white walnut เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นข้อดีของการซื้อยก slab อีกแล้วค่ะ เพราะว่าซื้อมาแล้วเนี่ยเรากระจายทำได้หลายชิ้นมากๆเลยค่ะ จากห้องกลางเมื่อสักครู่นะคะ ก็มาเป็นโต๊ะคอนโซลแล้วก็มาเป็นโต๊ะข้าง
อืม
อีก2ลูก ซึ่งซื้อ1 slab คุ้มค่ามากๆได้4ชิ้นเลยค่ะ
ได้สี่ตัว
ค่ะ
ทำโต๊ะได้สี่ตัวเลย
ค่ะในส่วนของห้องพักนะคะ อันนี้ก็เป็นหินจากศิลาตากเหมือนกันค่ะ จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ หัวเตียงก็คือซื้อยก slab มาเพื่อทำ หัวเตียงโดยเฉพาะนะคะ จะเป็นต้องการสีฟ้าก็เลยไปดูลายของอสูแคลไซต์ค่ะ พอยก slab ปุ๊บสิ่งที่ได้เพิ่มก็คือหัวเตียงอีก2ชิ้น ให้มันดู match กัน นะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ แผ่นนั้นยังได้อันนี้อีก1ชิ้น คุ้มค่ามากเลย นี่คือ การซื้อยก slab อะค่ะ มันจะได้ความคุ้มค่าตรงนี้ ทำให้ห้องนี้ค่ะ มันดูเข้ากันหมดเลย ทั้งหัวเตียง โต๊ะข้างเตียง แล้วก็โต๊ะกลางโซฟาในห้อง นี่ก็ศิลาตากอีกแล้วค่ะ ก็ได้มาจาก slab ที่เอามาทำห้องพระ แล้วก็มีงานที่เอามา มี กว้างคูณยาวมันได้กับพื้นที่ตรงนี้ก็เอามาลงตรงนี้ด้วย สรุปว่าบ้านเราก็คือศิลาตากทั้งบ้านเลย
หลังจากที่พี่เปียได้ใช้บริการจากทางร้านศิลาตากค่ะมีความประทับใจ ทั้งเรื่องด้านไหนบ้างอะคะ
สิ่งที่อยากจะพูดถึงศิลาตากนะคะ คือนอกจากการบริการจากเซลล์ที่ดูแลแล้วค่ะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเซลล์มีส่วนสำคัญมากนะคะ ในการที่ทำให้เราจบงานบ้านของเราได้อะค่ะ จบเร็วจบช้าขึ้นอยู่กับเซลล์ที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความชำนาญด้วยนะคะ คือการให้คำแนะนำอะค่ะ อย่างหินน่ะจริงๆแล้วมันก็มีหลายที่นะคะที่ให้เราไปดูได้ค่ะ ก็ลักษณะก็จะมีชนิดที่ใกล้เคียงกันทั้งหมด แต่ถ้าเราอย่างของศิลาตากอะค่ะที่เราเดินเข้าไปเนี่ยเราก็ได้รับคำแนะนำในส่วนที่ว่าเราสนใจ
ใช่
แล้วก็ไปเลือกสแลบกัน ก็มีคำแนะนำที่ทำให้เราอะจบงานได้เร็วมากๆ อันนี้คือความประทับใจแรก กับส่วนที่2ที่ประทับใจสุดๆอีกหนึ่งเรื่องก็คือ
ค่ะ
ช่างที่มาติดตั้ง
อ
ให้เราอะค่ะก็ได้รับคำแนะนำจากเซลล์เหมือนกันว่า
ืม ค่ะ
เป็นช่างมีความชำนาญด้านนี้ด้านนี้เป็นคนนี้คนนี้ซึ่งคนที่มาทำให้เราอะก็รู้สึกว่าเขาใส่ใจเขา
อืม
รักในอาชีพรักในงานของเขาแล้วทำออกมาให้เราได้ดีมากก็รู้สึกประทับใจว่างานไม่มีตำหนิไม่มีข้อผิดพลาดเลยอันนี้คือที่สุดละที่เราต้องการจากงานหินเพราะคำว่าหินก็คือหินจริงๆค่ะมันยากในการตัดสินใจพอสมควรแต่ถ้าเราได้ทำงานกับคนที่มืออาชีพมีประสบการณ์มันจะทำให้เราอะไม่เกิดข้อผิดพลาดแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบสบายใจกับสิ่งที่เราได้มาค่ะ
อืม อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คือ ก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาเรื่องของงานหินนะคะอยากให้เข้าไปดูกับทางศิลาตากว่ามีหินอะไรบ้างนะคะทั้งนี้นะคะเพียรเองก็ต้องขอขอบคุณพี่อ๋อยนะคะ
ค่ะ อืม
เซลล์ที่ดูแลที่ใส่ใจในการให้คำแนะนำแล้วก็จบงานไวรวมถึง
อ๋อค่ะ
ในด้านการดูแลหลังจากที่เราสั่งงานไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความต่อเนื่องในการที่เขาเข้าไปดูแลงานหินการ
อืม
book match ไลน์อะไรต่างๆช่วยเราซึ่งอันเนี้ยมันทำให้เราอะไม่มีความกังวลในการที่จะต้องแบบเลือกหินเลยกับอีกหนึ่งความประทับใจนะคะจากช่างที่เข้ามาติดตั้งหน้างานให้เราก็คือช่างมิ้งนะคะอันนี้คือ
อืม
เป็นช่างที่เก่งมากนิสัยน่ารักมากใส่ใจลงมือทำเองราคาไม่แพงด้วยค่ะอันนี้คือประทับใจสุดก็ตรงราคาด้วยค่ะ
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
คือเป็นช่างที่ดีแล้วมีความสามารถแล้วก็ราคาไม่สูงค่ะอันนี้ลองพิจารณาดูนะคะว่าเรื่องของราคาหลายๆคนก็เป็นกังวลว่าเอ๊ะราคามันจะสูงไปหรือเปล่าถ้าเราเปรียบเทียบกันแล้วจริงๆกับคุณภาพที่เขาทำออกมาค่ะถือว่าราคาไม่สูงเลย
ใช่ๆ อืมค่ะ
กับงานที่เราออกมาแล้วทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับบ้านของเรา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่เพียรด้วยนะคะที่ใช้บริการทางร้านศิลาตากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะที่ทำให้เพียรมีความสุขกับบ้านของตัวเองจากหินศิลาตากค่ะ
ค่ะ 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 <chuckles>